คนทุกคนอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ นี่คือเย็นตาโฟจ้ะ จากร้านข้าวซอยวีข้าวซอยเชียงใหม่ แต่ว่าอยู่ที่สุพรรณนะทุกคน อยู่ที่สุพรรณอยู่ท่าพี่เลี้ยงแถวท่าพี่เลี้ยง ไม่ไกลจากหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสที่นี่จะเป็นอะไรที่บรรหารแจ่มใสเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น อะไรอะหอคอยใช่ไหมหอคอยยักษ์เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ สุดยอด ขนาดจะไม่ใส่น้ำส้มเลยนะทุกคน มันพอดีเลยอ่ะ อร่อย ดูสิหน้าตา อันนี้คือร้านนี้เขาเป็นร้านดัง มีข้าวซอยเห็นปั๊บเราโดดเลย โดดหาเลยอ่ะ รสชาติจัดจ้าน แต่ว่ารู้สึกจะไม่ได้เอาพริกน้ำส้มมาเนาะแต่มันเปรี้ยวอยู่แล้ว อร่อยอยู่แล้วไง พอดี อ่ะ ให้รู้นะว่ากินในไหน ในโรงแรมมาสิทธิทุกคนเตียงนอนนุ่มมาก แอร์เย็นฉ่ำ นี่หอคอย หอคอยบรรหารแจ่มใสนะฮะทุกคนปิดทุ่มหนึ่งเปิด10 โมงหยุดทุกวันจันทร์ นะฮะ นี่จ้ะ อยู่ในโรงแรมจ้ะทุกคน ดูข่าวไปด้วยกินไปด้วย ก็มีข่าวพิงกี้นะที่จะถอดกำไลข้อเท้าจริงๆเขาขอถอด ตอนไปถ่ายละครนั่นแหละ แต่ไอ้พวกที่โดนกำไลข้อเท้าไอ้พวกที่มัน ออกมาชุมนุมคิดร้ายที่โดนข้อเท้ายังใส่กำไล EM เนี่ยเขาไม่ให้ถอดหรอก ไม่ใช่จะมาขอบอกว่าเท่าเทียมกันดาราขอได้เขาขอเฉพาะตอนไปถ่ายละคร แล้วเขาก็ถ่ายเสร็จเขาก็ใส่ ไอ้พวกนี้มันก็พยายามจะหาผลประโยชน์เข้าตัวเองจนได้เนาะ อร่อยมากทุกคน ทุกวันที่13ผมจะไปวัดทับกระดาน แต่ก็ไม่เคยมาพักที่ สุพรรณในตัวเมืองสักทีแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งมาเข้ามาในเมืองเพื่อจะมาต่อรถตู้ ก็จะแอบงงๆว่ามันอยู่ตรงไหนว่าตอนนั้นที่เรามา จำไม่ได้ ตอนนั้นอ่ะ ต้องมาอีกหลายรอบถึงจะจำได้ว่าตอนนั้นที่เรามาจากวัดทับกระดานอ่ะ เราเข้าไปตรงไหนเราไปขึ้นรถตรงไหนเข้ากรุงเทพ จำไม่ได้ แต่มันไม่ใช่บขส.ไงตอนนั้น อร่อยมาก อร่อยจริงทุกคน อย่างเรามาสุพรรณเราก็หาแกงใต้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะไปแกงใต้ ดีไหม ก่อนกลับกรุงเทพ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ย จะไปข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงลงเรือน้ำพริกเผา นะฮะ อร่อยมากทุกคน คิดถึงอ่ะ คิดถึงโฮมสเตย์ซุ้มบ้านไทยที่ไปมาเมื่อ2วันก่อน คือบรรยากาศแบบมันทำให้เราคิดถึงอยู่ตรงข้ามวัดช้าง ปั่นจักรยานจากซุ้มบ้านไทยก็จะเจอสี่แยกปากกลางถึงมีร้าน ซูไรด้า ข้าวคลุกกะปิอร่อยมาก นะฮะ อร่อยมาก แล้วก็ตรงแยกปากกลางก็จะเป็นตลาดสวนอาหารเขาเรียกว่าสวนอาหารบารากัส ก็จะมีข้าวซอยอร่อยอยู่เจ้าหนึ่ง นั่นก็มีข้าวซอยมุสลิม จะต่างจากข้าวซอย เชียงใหม่ที่กำลังกินอยู่เนี่ยเป็นเจ้าเดียวกันกับเย็นตาโฟเนี่ยนะฮะ อันนั้นจะเป็นข้าวซอยมุสลิมรสชาติจะอีกแบบหนึ่งอร่อยกลมกล่อมมากอร่อยมากแต่พอมากินข้าวซอยเชียงใหม่นี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะความเข้มข้นจะต่างกันแต่อร่อยทั้งคู่เลย คนละแบบเลย แล้วก็ตรงมีร้านอาหารใต้ด้วยตรงโซไลดาตรงข้าวซอยโซเฟียตรงนั้นเขาเรียกข้าวซอยโซเฟียเป็นสวนอาหารบารากัส ก็จะมี มาป้อน ก็จะมีแกงใต้ ชื่อว่าแมวแกงใต้อยู่เยื้องๆกับ ข้าวซอยโซเฟียนี่แหละ อร่อยมากทุกคน แล้วก็แกงใต้ก็แซ่บมาก แล้วก็ปั่นจักรยานจากบารากัสสวนอาหารไปวัดพุทธไทยสวรรค์ที่ไปเจอหมาดุๆอ่ะ น่ากลัวมากทุกคน ถึงตายเลยนะถ้าเกิดเขาปล่อย แต่เขาปิด ประตูตรงข้างในไงกลางคืนนะ ก็ปิดปล่อยหมาเลยจ้ะ แต่พอกลางวันเขาจะล่ามหมาไว้ หมาพันธุ์บางแก้วทุกคน เจอกับตัวแล้วหลอนเลย เพราะคนจูงดุมากคนจูงหมาดุชิบหาย อร่อยมาก ก็ถึงบอกไม่รู้จักกันอย่ามองหน้ากันอย่าทำหน้าแบบถ้าจะมองคุณต้องยิ้มอย่างเป็นมิตร ไม่ใช่แบบมองเหมือนกับแบบเอาเรื่องเอาความกันมันจะมีเรื่องกันไง อร่อย อร่อยมาก อร่อยจริงๆทุกคน เดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อน